ในชั่วโมงนี้คุณครูขอพูดถึงการตอบวิทยาศาสตร์ในฉบับที่2นะคะ เป็นการตอบคำถามให้ถูกต้อง โดยคุณครูระบุไว้2หัวข้อก็คือ จะมีข้อความให้นักเรียนอ่านนะคะ แล้วนักเรียนก็จะตอบคำถามโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์ ส่วนหมายเลข2ก็คือการแสดงความคิดเห็นตามหลักวิทยาศาสตร์ ถามว่าในความหมายหลักวิทยาศาสตร์คืออะไร เช่น นักเรียน พบหัวข้อเกี่ยวกับสมมุติการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นักเรียนก็ต้องตอบตามหลักที่นักเรียนเรียนมาว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีลักษณะใดสังเกตได้อย่างไร อย่างนี้แปลว่านักเรียนตอบตามหลักวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยให้นักเรียนอ่านหนังสือในหน่วยที่ 5 และหน่วยที่ 6 ซึ่งคุณครูจะดึงบางหัวข้อออกมา เพื่อเป็นข้อความให้นักเรียนอ่าน หรือเพื่อให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นตามหลักวิทยาศาสตร์ใน 2 หน่วยนี้นะคะ และท้ายคลิปนี้คุณครูก็จะขอนำเสนอวิธีการตอบ ซึ่งคุณครูเคยขึ้นเอาไว้ในเทอม2เนี่ยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองดูแล้วก็ นำเป็นแนวทางในการตอบคำถามนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจนะคะที่จะทำการทบทวนและสอบให้ได้คะแนนดีในทั้ง2ฉบับนะคะ